สวัสดีค่ะแอดยีนพารวยนะคะใครเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนของคลิปต่อๆไปนะคะ วันนี้แอดยีนพารวยก็จะพามาชมแนวทางฮานอยสามนอยนะคะ สามนอยก็จะมีพิเศษปกติ วี ไอ พี นะคะก็ มาชมวันที่ ยี่สิบเก้า กันก่อนนะคะสูตรเจาะสองตัวบนล่างนะคะ วัดใจสองตัวบนล่างก็คือเจาะสองตัวเด่นบนล่างนะคะก็ตัวเด่นก็จะมีสามกับเจ็ดนะคะ แอดยีนก็เจาะมาเน้นๆนะคะ เจาะมาเน้นๆทุกคู่นะคะตัวที่แอดยีนติ๊ก ชอบก็อาจจะมาบ้างไม่มาบ้างนะคะแต่ที่สำคัญก็คือ เจาะให้เน้นๆทุกคู่นะคะวันนี้ก็ สำหรับสูตรเจาะสองตัวบนล่างวันนี้ก็ เจาะได้สามห้านะคะแนวทางมาห้าสามนะคะก็ ทุกอย่างก็ต้องไปกลับนะคะ ทุกอย่างก็ต้องไปกลับจ้ะพี่น้องจ๋าสำหรับเด่นเจ็ดวันนี้เจ็ดมาเม็ดเดียวนะคะมารอบพิเศษเนาะมาข้างหน้านะคะมาตัววิ่งนะคะตัวรูดตัวเจาะไม่มานะคะ อ๋อเจ็ด ยินแอดยีนเจาะเจ็ดหนึ่งไม่ ไม่เข้าเนาะวันนี้มาเจ็ดแมนหนึ่งเจ็ดนะคะ เจาะเจ็ดสองหนึ่งเจ็ดไม่มีจ้ะวันนี้หลุดเนาะหนึ่งเจ็ดเสียดายเทเด้เนาะ เด่นมาทั้งสองคู่จ้ะพี่น้องจ๋าก็เด่นมาทั้งสองคู่นะคะก็เจาะไม่เข้านะคะสำหรับเด่นเจ็ดเนาะก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะจ๊ะวันนี้ก็ได้ รอบปกติไปนะคะห้าสามสามห้านะคะมาตัวกลับนะจ๊ะก็ตามรับชมรับฟังกันต่อนะคะสำหรับงวดวันที่สามสิบนะคะ สามสิบ เดือนสี่ปีหกสี่นะคะแอดยีนก็ได้ตัวเด่นเจาะมาให้เรียบร้อยนะคะ แอดยีนก็ยังได้ตัวเก่าอยู่นะคะ ได้ตัวเก่าแต่อาจจะเจาะตัวใหม่นะคะตัวเด่นตัวเก่านะคะแต่เจาะ คู่ ตัวเจาะอาจจะเปลี่ยนตัวเป็นบางคู่นะคะก็แอดยีนได้สูตรคำนวณมาแบบนี้แอดยีนก็เจาะให้แบบนี้นะคะเจาะเน้นๆนะคะสามน้อยก็จะมีพิเศษปกติ วี ไอ พี นะคะ ส่วนมากส่วนมากเลยนะคะสำหรับแอดยีนพารวยส่วนมากจะมาประมาณ รอบปกติหรือไม่ก็ วี ไอ พี นะคะส่วนมากเนาะปกติกับ วี ไอ พี แต่พิเศษก็ มาบ้างนะคะพิเศษก็มานะคะวันก่อนพิเศษก็มา ก็คือสูตรวัดใจสามนอยนะคะ คือสูตรรวมสามนอยนะคะ พิเศษปกติ วี ไอ พี นะคะ ก็ คลิปนี้ก็เป็นเพียงสูตรคำนวณตัวเลขเท่านั้นนะคะ ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วยนะคะ ทางช่องไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิดนะคะ ชมเพื่อเป็นแนวทาง ชมเพื่อความบันเทิงนะคะ ก็ รับชมรับฟังกันต่อนะคะ ก็สำหรับสายวิ่งสายรูดก็วิ่งได้รูดได้นะคะ ชอบเจ็ดก็วิ่งเจ็ดรูดเจ็ดเจาะเจ็ดได้นะจ๊ะ ชอบสามก็วิ่งสามเจาะสามรูดสามได้จ้ะพี่น้องจ๋าก็พิเศษปกติ วี ไอ พี นะคะ ก็ที่สังเกตมาก็ส่วนมากแอดยีนพารวยนะคะ สูตรแอดยีนพารวยส่วนมากเลยจะมาช่วงปกติ วี ไอ พี นะคะ ส่วนมาก แต่พิเศษก็มานะคะมานะคะ พิเศษก็มีสิทธิ์มาเหมือนกันนะคะ ก็ แอดยีนจะติ๊กตัวที่ชอบนะคะ อย่างเมื่อวานเนาะวันที่ยี่สิบเก้าตัวที่ติ๊กชอบไม่มาจ้ะมาตัวที่ไม่ได้ติ๊กนะคะ แต่ก็เจาะให้เน้นๆทุกคู่นะจ๊ะ ก็ มีเจ็ดสี่นะคะเจ็ดสอง หนึ่งเจ็ดมาแล้วก็ยังชอบอยู่นะคะเจ็ดหนึ่ง เจ็ดศูนย์นะจ๊ะ ก็ เอาเจ็ดสามสามเจ็ดก็มีแล้วเนาะเจ็ดสามอยู่นี่อันนี้เอาเป็น สามหกก็แล้วกันนะคะ สามหกหรือสามห้าเนาะ เอาสามหกก็สามหก สามแปดจ้าสามหก สามสี่ สามศูนย์นะจ๊ะ ก็ท่านไหนที่ชื่นชอบก็แคปหน้าจอชมไว้ชมเป็นแนวทางได้นะคะ ท่านไหนไม่ชื่นชอบก็กดเลื่อนผ่านเลยจ้า สำหรับเพื่อนใหม่ เอฟ ซี ใหม่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามนะคะ ที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะจ๊ะ จะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนของคลิปต่อๆไปนะคะก็ขอให้ทุกท่านโชคดีจ้า สวัสดีค่ะ